แชงค์อยู่ในเหตุการณ์อันเลวร้ายวันนั้นในเอลบาฟแชงค์มีสายสัมพันธ์กับราชาฮาราลและตอนนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการในเนื้อเรื่องหลักว่ามีอีกคนหนึ่งที่มีฮาคิราชันอยู่ในกลุ่มหมวกฟางสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนที่ 1152 ครับสัปดาห์นี้วันพีซกลับมาแล้วจ้าสัปดาห์ที่แล้วงดนะครับอาจจะดูเงียบเหงาเล็กน้อยถึงปานกลางนะแต่สำหรับสัปดาห์นี้ไม่เหงาแล้วจ้าวันพีซกลับมาให้เราได้สนุกสนานกันในอาทิตย์นี้แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเข้าสู่เรื่องราวในคลิปนี้ไปพร้อมกันได้เลยชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าวันเลวร้ายครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านกาบันก็มีการพูดคุยกับพวกลูฟี่นั่นแหละครับกาบันบอกว่าถ้าจะเล่นงานพวกภาคีอัศวินเทพเนี่ยต้องพัฒนาการใช้ฮาคิราชันผู้พิชิตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะถึงจะสามารถเล่นงานไอ้คนพวกนั้นได้แล้วกาบันก็บอกด้วยครับว่าในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมีคนที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้มากกว่า1คนนะครับผมก็คือนอกจากลูฟี่เนี่ยมีคนอื่นใช้ได้ด้วยนะซันจินะครับผมพยายามจะเคลมตัวเองนะครับว่าคุณกาบันครับคุณนี่หมายถึงผมหรือเปล่าครับแต่ปรากฏว่ากาบันเนี่ย คุยกับโซโลจ้านะครับผมก็คือกาบันจะสื่อว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิราชันนั่นเองทางด้านลูฟี่เองก็รับรู้เช่นกันนะครับว่าตัวโซโลนั้นเนี่ยมีฮาคิราชันเหมือนกับลูฟี่นะครับส่วนทางด้านฮัตลูดินครับฮัตลูดินบอกว่าฮัตลูดินเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยโลกิเด็ดขาดนะแต่ลูฟี่ก็บอกกับฮัตลูดินว่าปล่อยโลกิมันเถอะนะให้โลกิเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันมันมาช่วยต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับผมทำให้ฮัตลูดินก็จำเป็นจะต้องปล่อยโลกิตามคำขอของลูฟี่แต่นั่นแหละครับผมการปล่อยโลกิออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครเห็นด้วยกันทุกคนหรอกนะครับผมฮัตลูดินโซโลซันจิอะไรแบบนี้ครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะรวมถึงโลกิเองเนี่ยโลกิเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะถูกปล่อยเนี่ยแต่เขาต้องมาร่วมมือแล้วก็เข้าร่วมกับลูฟี่อะไรแบบนี้นะทางด้านกาบันก็มีการพูดคุยกับลูฟี่โลกิและฮัตลูดินเพิ่มเติมครับกาบันมีการบอกว่าทั้งแชงค์และกาบันนั้นอยู่ในเอลบาฟระหว่างเหตุการณ์อันเลวร้ายวันนั้นนะย้อนไปเมื่อประมาณ14 ปีที่แล้วโลกิเนี่ยไปที่ปราสาทเพื่อทำการถามกับราชาฮาลาวว่าทำไมราชาฮาลาวเนี่ยถึงจะไปเข้าข้างเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกนะรัฐบาลโลกเนี่ยเป็นคนฆ่าล็อกดีซีเบกนะครับผมโลกิพยายามจะถามราชาฮาลาวนะแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อโลกิมาถึงปราสาทเนี่ยโลกิก็ได้ค้นพบครับว่าราชาฮาลาวนั้นถูกทหารของตัวเองเนี่ยโจมตีแทงทำร้ายไปซะแล้วและแชงเองก็ได้มีการบอกกับกาบันด้วยนะครับว่าแชงเองก็มีความสัมพันธ์มีความผูกพันกับราชาฮาลาวแชงเนี่ยจึงต้องการจะมาพบกับราชาฮาลาวอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนั้นมันกลายว่ามีบุคคลลึกลับนะครับผมมาขโมยผลปีศาจในตำนานของเอลบาฟไปซะแล้วนะ และตอนนี้ครับภาพก็มีการตัดมาที่การย้อนอดีตครับย้อนไปเมื่อประมาณ109 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับผมย้อนไปไกลพอสมควรครับเราจะเห็นว่าราชาฮาลาวในวัยหนุ่มเนี่ยมีความดุร้ายนะครับผมแล้วก็กำลังอาละวาดไปทั่วอาณาจักรมนุษย์เลยทีเดียวเชียวนะและนี่ก็คือการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับเป็นอีกตอนหนึ่งที่มีปมใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะผมแชงค์มีสายสัมพันธ์กับราชาฮาลาวกลายเป็นว่าราชาฮาลาวที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกเฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นจริงนะเนี่ยไม่รู้ว่าไปดีลอะไรกันอีท่าไหนนะแต่เรื่องการตายของราชาฮาลาวตอนนี้กลับถูกเปิดเผยว่าราชาฮาลาวโดนทหารของตัวเองแทงกันซะอย่างนั้นครับผมทำไมมันดูอีลุงตุงนางกันไปหมดก็ไม่รู้นะเนี่ย อ่ะแต่ยังไงก็ถือว่ามันน่าลุ้นนะครับผมมีอะไรแปลกใหม่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ยังไงก็ต้องรอความชัดเจนเคลียร์กันอีกสักนิดนึงครับผมสำหรับเนื้อหาแบบเต็มๆนะอ่ะรอชมกันต่อไปในคลิปหน้าก็แล้วกันครับหลังจากนี้ครับผมเราเข้าสู่ช่วงถามดีๆตอบกวนๆกันต่อเลยคอมเมนต์นี้บอกว่าผมอยากจะให้ย้อนอดีตสัก 4-5 ตอนครับเราเจอผู้กล้าว่ะ ปกติถ้าพูดถึงเรื่องย้อนอดีตเนี่ยมักจะเจอแต่คอมเมนต์คนบ่นนะว่าเฮ้ยย้อนอดีตอีกแล้วเหรอไม่เอาไม่เอาไม่ยอมไม่ย้อนเฮ้ยแต่ว่านี่แหวกแนวว่ะเป็นคอมเมนต์ที่เรียกร้องหาการย้อนอดีตนะ ผมมองว่าภาคเอลบาฟมันก็ต้องมีการย้อนอดีตนะก็อาจจะย้อนอดีตนะครับผมประวัติศาสตร์ของเผ่าคนยักษ์นะครับผมว่าเคยร่วมรบอะไรกับจอยบอยนะเคยเคารพบูชาเทพพระอาทิตย์นิกะยังไงในอดีตเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นนะผมแล้วก็เมื่อมีท่านอิมโผล่มาเนี่ยอาจจะมีการย้อนอดีตที่ไปแตะๆนะผมมีการพูดคุยถึงเรื่องราวท่านอิมในอดีตบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยก็เป็นได้นะส่วนตัวมองว่ามีนะผมแต่ว่าจะมาตอนไหนไม่รู้นะผมรอติดตามต่อไปนะซึ่งถ้าเกิดว่ามีจริง 4-5 ตอนเอาไม่อยู่นะ <laughs> ส่วนใหญ่เวลาย้อนอดีตก็นะถ้าแบบย้อนแบบเข้มข้นหน่อยก็อาจจะเป็นแบบ10ตอนหรือ20ตอนไปเลยอะไรอย่างงี้นะคอมเมนต์นี้บอกว่าสิ่งที่ผมอยากให้เกิดที่สุดหนึ่งเลยโลกิพลาดท่าให้กับท่านอิมกลายร่างเป็นด้านมืดกลายเป็นบอสของภาคนี้หุยน่าสนใจว่ะโลกิโดนท่านอิมควบคุมใช่ไหมกลายเป็นศัตรูต่อสู้กับลูฟี่เฮ้ยไอเดียนี้น่าสนใจซื้อนะซื้อนะเพราะว่าโลกิเนี่ย คือตอนนี้ทำท่าทีเหมือนกับจะเป็นเพื่อนเหมือนกับจะเป็นมิตรลูฟี่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นยักษ์ปีศาจแล้วสู้กับลูฟี่ก็น่าสนใจไม่เลวเหมือนกันนะกับอย่างที่2นะครับเขาบอกว่าอยากให้เกิดที่สุดเลยเนี่ยคือทุกคนเนี่ยถูกเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจหมดยกเว้นลูฟี่แล้วให้ลูฟี่เนี่ยระเบิดฮาคิราชันขั้นสุดยอดและปลดปล่อยทุกคนจากการควบคุมโคตรเท่บอกเลยโอ้โห อันนี้จะออกแนวแบบ dark side ไปนิดนึงนะ ให้ทุกคนแบบถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจหมดเลยเงี้ยเหรอ อะไรมันจะเดือดจะ dark ขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจหมดดิกูสงสารลูฟี่เลย ลูฟี่คือสิ้นหวังจัดนะแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันสิ้นหวังแล้วลูฟี่ระเบิดพลังใหม่ออกมาก็น่าสนใจนะผมนะก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจดีนะเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้นะ คอมเมนต์นี้ก็น่าสนใจบอกว่า 20 ประเทศที่เข้าร่วมกับท่านอิมเนี่ยอาจจะโดนสิงร่างแล้วก็เป็นตัวประกันเพื่อสู้กับจอยบอยก็ได้ คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เรายังไม่รู้พลังความสามารถท่านอิมเนี่ยเราก็มองกันว่าท่านอิมมันก็แบบไปหาพรรคพวกไปรวมพรรคพวกใช่ไหมเอามาลุมจอยบอยอย่างงี้นะเฮ้ยแต่พอเราได้รู้ความสามารถท่านอิมว่าท่านอิมเนี่ยมันไปสิงคนอื่นได้ใช่ไหมครับมันทำให้คนอื่นเป็นลูกน้องตัวเองได้แนวคิดดีก็น่าสนใจนะไอเหล่าบรรดากษัตริย์ในอดีตที่มาเป็นพรรคพวกท่านอิมเนี่ยมันอาจจะถูกท่านอิมแบบควบคุมอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าพอถูกควบคุมนะครับผมแล้วก็กลายเป็นลูกน้องท่านอิมนะ <laughs> แล้วก็แบบบรรลุมจอยบอยนะก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะแต่นั่นแหละก็สามารถตั้งข้อสังเกตได้นะซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไปรอการเฉลยชัดๆอีกทีนึงนะครับว่าการที่ท่านอิมกับเหล่าราชาในอดีตเนี่ยมันเป็นการที่ท่านอิมเนี่ยควบคุมคนเหล่านั้นใช่ไหมนะหรือว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมันมีผลประโยชน์ร่วมกับท่านอิมนะแล้วก็สมัครใจมาเป็นพรรคพวกท่านอิมด้วยตัวของพวกเขาเองกันแน่นะคอมเมนต์นี้ก็น่าสนใจครับบอกว่าถ้าท่านอิมเนี่ยมันจะควบคุมคนได้ขนาดนี้นะมึงจะจับเด็กเป็นตัวประกันทำไม <laughs> ทำไมไม่ควบคุมคนยักษ์ทั้งหมดแล้วก็พาวาร์ปกลับไปที่แมรี่จัวเลยนะหรือว่ามีเงื่อนไขเรื่องระยะเวลาและจำนวนในการควบคุมสิ่งหนึ่งที่ผมตอบได้เลยก็คือไม่สามารถวาร์ปคนยักษ์ไปที่แมรี่จัวได้ครับมันมีการบอกออกมาแล้วนะครับผมถ้าจะกลับไปที่แมรี่จัวเนี่ยต้องไปด้วยการโดยสารทางเรือนะแต่อันนี้เนี่ยน่าสนใจคือในเมื่อท่านอิมมึงควบคุมคนยักษ์ได้มึงทำให้คนยักษ์เป็นลูกน้องได้ทำไมมึงแบบไม่ควบคุมคนยักษ์ทั้งประเทศให้กลายเป็นลูกน้องของมึงไปเลยใช่ไหม <laughs> จะได้ไม่ต้องมีการก่อสงครามนะผมควบคุมทั้งหมดไปเลยทำให้เป็นลูกน้องทั้งหมดไปเลยมันก็ยึดเอลบาฟได้เหมือนกันใช่ไหมถ้าการที่ไม่ทำอย่างนั้นก็เดาว่าน่าจะมาจากการที่มีข้อจำกัดในการเปลี่ยนคนเป็นลูกน้องแหละนะอาจจะมีจำนวนจำกัดก็ได้แล้วมั้งนะครับเช่นอาจจะมีแม็กนะครับผมมีจำนวนสูงสุดเดาไว้สักแบบ20 30 ตัว50 ตัวอะไรอย่างนี้นะผมถ้ามากกว่านั้นเนี่ยมันควบคุมไม่ได้นะก็น่าจะอะไรประมาณนั้นนะครับผมมีข้อจำกัดมีขีดจำกัดในการใช้พลังครับสุดท้ายก็เลยทำให้ท่านอิมเนี่ยควบคุมคนยักษ์จำนวนหนึ่งมาเป็นลูกน้องครับแล้วก็ใช้ให้คนเหล่านั้นเนี่ยไปยึดเอลบาฟไปครองเอลบาฟอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคอมเมนต์นี้น่าสนใจครับบอกว่าฮาคิราชันเนี่ยใช้แล้วใช้ได้อีกไหมผมดูมานานแล้วไงวันพีซเนี่ยวันหนึ่งใช้ได้กี่ครั้งเหรอพี่มันมีขีดจำกัดไหม คือฮาคิราชันที่ใช้ในการข่มขวัญศัตรูเนี่ย คือผมก็ว่ามันก็ใช้ได้หลายครั้งเลยนะครับผมจะฮาคิราชันฮาคิเกราะฮาคิสังเกตอยากจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปนะผม <laughs> แล้วแต่เลยตามสบายเลยนะแต่คราวนี้ในการ์ตูนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครไหนที่ใช้ฮาคิราชันได้เราจะสังเกตว่าพอมันข่มขวัญศัตรูทีนึงเนี่ยมันก็จะข่มขวัญแค่ครั้งเดียวใช่ไหมเราก็จะไม่เห็นแบบว่ามันใช้ฮาคิราชันในการแบบข่มขวัญครั้งที่2ข่มขวัญครั้งที่3ข่มขวัญครั้งที่4นะผมมันจะไม่มีใครทำแบบนั้นนะขออ้างอิงไปในเหตุการณ์ที่ลูฟี่ทำให้เงือกสลบรวมๆ 50,000 ตัวครับถามว่าลูฟี่ใช้ครั้งหนึ่งเงือกสลบไปแล้ว 50,000 ตัวทำไมไม่ใช้อีกครั้งหนึ่งเงือกที่เหลืออีก 50,000 ตัวจะได้สลบเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำไม่ได้นะผมเพราะว่า ต่อให้ลูฟี่ใช้ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เนี่ยครับผมไอตัวที่สลบมันก็สลบนะครับผมไอตัวที่ไม่สลบมันทนได้มันก็จะทนได้อยู่อย่างนั้นนั่นแหละนะหลักการทำงานของฮาคิราชันเนี่ยคือใครที่ทนการข่มขวัญไม่ได้ใครที่อ่อนแอจนทนไม่ได้มันก็สลบนั่นเองครับส่วนใครที่พอต้านทานได้มีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งพอที่จะทนได้พวกเขาก็จะทนได้นะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายว่าคนที่มีคุณสมบัติราชาพอใช้ฮาคิราชันในการข่มขวัญศัตรูออกไปแล้วเนี่ยศัตรูที่มันสลบก็สลบไปครับคนที่ใช้พลังก็จะรู้แล้วครับว่ามันสามารถข่มขวัญคนได้เท่านี้ได้จำนวนนี้นะครับใช้มากกว่านี้มันก็ไม่ได้ทำให้คนสลบมากขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะพวกเขาก็จะใช้แค่ครั้งเดียวพอนะไม่ต้องแบบไปเปลืองแรงใช้ครั้งที่2ใช้ครั้งที่3ไง <laughs> นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราจะเห็นว่ามีการใช้ฮาคิราชันข่มขวัญศัตรูแค่ครั้งเดียวซับเป็นส่วนใหญ่นะผมคอมเมนต์นี้บอกว่าปวดใจกับจินเบจริงๆ drop เกินสำหรับจินเบที่โดนมัดกันมาหลายตอนนะครับผมคนก็บ่นนะครับว่าจินเบกูกากจัง <laughs> ค่าหัวก็สูงดีกรีก็ดีนะทำไมโอ้มันโดนมัดแล้วก็นิ่งกันไปอย่างนั้นเลยคือพลังคุณโกมันโกงไงนะครับแล้วก็การที่ให้จินเบนั่งนิ่งๆเนี่ยเรียกว่าไงอาจารย์โอดะอาจจะอยากเปิดทางให้ซันจิได้เฉิดฉายก็ได้ละมั้งนะครับผมเปิดโอกาสให้ซันจินั้นได้เรียกศรัทธากอบกู้ศักดิ์ศรีหมายเลข3แห่งกลุ่มหมวกฟางกลับคืนมาอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะเพราะถ้านับตามค่าหัวแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้ซันจิค่าหัวหล่นไปเป็นอันดับ4ใช่ไหมการที่ให้จินเบนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยครับผมอาจจะเป็นโอกาสให้ซันจินั้นเนี่ยโชว์ของได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องมีจินเบมาแย่งซีนโชว์ความแข็งแกร่งได้อย่างเต็มที่จะได้ค่าหัวปรับขึ้นมาสูงๆข้ามจินเบอะไรประมาณนั้นไหมนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยผมมองว่าจินเบเนี่ยมันก็อาจจะโดนมัดโดนพันธนาการมาหลายตอนก็จริงอยู่ครับแต่มันคงไม่โดนมัดกันตลอดจนจบภาคเอลบาฟนะครับผมจะช้าจะเร็วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องโดนแก้พันธนาการแล้วก็มีบทบาทมาช่วยคนอื่นๆต่อสู้อยู่ดีนะก็ลองดูสถานการณ์ตอนนี้ดิแม่งกองทัพคนยักษ์เวอร์ชั่นปีศาจกองทัพปีศาจฝันขนาดนั้นน่ะ ตัวละครอย่างจินเบมันต้องออกโรงมาช่วยต่อสู้อยู่แล้วนะเป็นกำลังหลักขนาดนั้นนะก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมจะช้าจะเร็วยังไงผมมองว่าจินเบนั้นมีบทบาทสู้อยู่แล้วนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ